สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม Revit 2020 วันนี้จะมาพูดถึงกรณีที่น้องๆหลายคนลงโปรแกรมเข้าไปใหม่นะ แล้วหา template ไม่เจอ ปกติเวลาเราเปิดพวก สไตล์ template เนี่ย เราจะเข้ามาตรงหัวข้อ new เนี่ยนะฮะ กดตรง กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา ทีนี้ปกติเนี่ย template มันจะขึ้นมาอย่างนี้ แต่ถ้ามันมีเฉพาะหัวข้อ none อย่างเดียวเนี่ย คือมันไม่มี template อื่นๆ เราต้องทำอย่างไร นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะ ผม จะให้ดูวิธีการเอา template จากตัวโปรแกรมออกมาจากตัว Family ของเขาเนี่ยนะฮะออกมากับ ใครที่เข้าไปเอาออกมาไม่ได้ มีนะฮะกรณีเข้าไปเอาไม่ได้ เนื่องจากว่าไม่ได้เข้าไปหาตัว Program Data ไม่เจออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะสำหรับ template ก็จะเดี๋ยวจะดูเป็นพวก template พื้นฐานให้รายการ Architect Template พวก Structure Template ประมาณนี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเข้าไปโหลด นะฮะแล้วก็เก็บไว้ในตรงไหนก็ได้แล้วก็เข้าไปอีกทีนึง อ่ะนะครับมาดูกันในกรณีที่ไม่มีนะฮะกดตรง Browse นี่นะฮะกดเข้าไป ตามหลักแล้วเนี่ยเราก็จะไปเปิดไฟล์ template ของเราเลยนะครับเข้าไปหาเปิดเลยนะว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะฮะเข้าไปเปิดได้เลย แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยผมจะสาธิตให้ดูขั้นตอนแรกก่อนวิธีที่1นะครับเราเปิดจาก ตัวโปรแกรมเปิดจากตัวโปรแกรมเปิดจากตรงไหนนะเปิดจากตัวโปรแกรมเปิดจากตรงไหนดูแบบนี้นะฮะโดยอันดับแรกเนี่ยเราไปที่ไดรฟ์ C นะฮะหาคำว่า Program Data ให้เจอ ถ้าหาคำว่า Program Data ไม่เจอให้ไปค้นใน Google ก่อนเลยว่า เราจะเปิด Program Data เนี่ยเปิดอย่างไรนะครับผมเปิดอย่างไรให้มี Program Data ขึ้นมานะครับง่ายๆเลยฮะ จากนั้น กดเข้าไปที่ Program Data นะครับผมไปที่ Autodesk ครับผมแล้วก็ไปที่ RVT ตามด้วยเวอร์ชันที่น้องๆลงไว้ นะฮะผมไปลงไว้ที่ 20 ก็ไปที่ 20 จากนั้นไปที่ Template นะฮะใช้ Thailand นะครับติ๊กเลยนะฮะจะเอาตัวไหนเข้ามาใช้งานอย่างเช่นเราต้องการ โดยปกติเนี่ย template เนี่ยมันก็จะมี สไตล์ให้เราเลือกใช่ไหมฮะอย่างเช่น ปกติเราจะใช้เป็นถ้าในส่วนของ มันจะมีให้เลือกเป็นหลักๆก็จะมีเป็นArchitect นะ Structure นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของงานพวกที่เป็นสไตล์ของ งาน MEP อ่ะนะฮะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น ทีนี้อย่างกรณีของ Architect เนี่ยที่เราพูดถึง Architect เนี่ยนะฮะเราจะใช้ตัวไหนนะครับเราจะใช้ตัวไหนในการเลือกในหนังสือนะครับที่ผมเคยให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆดูเนี่ยมันจะมีอธิบายไว้อยู่นะฮะ อย่างเช่นในส่วนของในหนังสือบางเล่มผมพูดถึง My Template เดี๋ยว My Template ผมก็จะเอาไปแปะไว้ให้นะฮะ ในกรณีที่ใครต้องการ My Template นะครับ ผมถ้าไม่มีนะ ผมจะเลือกใช้ตัวนี้นะฮะ เลือกใช้ตัวนี้นะฮะ Defaultmetric เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นนามสกุล RTE เหมือนกันแหละ แล้วกด Open ไปนะครับ จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ ตัวที่เราเลือกมันเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเอามาสร้างเป็น template ในส่วนของตัวงาน Architect ก่อนนะครับ งาน Architect ก่อนอ่ะอันนี้ผมคลิกเข้าไปตรงนี้นะฮะมันจะเป็นตรงนี้อยู่แล้วก็กด Open ขึ้นมานะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ การ เปิดนะครับ เปิดในส่วนของ template ขึ้นมา เปิดในส่วนของ template ขึ้นมาเพื่อเอามาใช้งานเนี่ยนะครับหรือแก้ไขเป็นชื่อ template สำหรับจะใช้งานก่อน นะครับ อย่างกรณีที่หา template ไม่เจอนะ เราต้อง ไปเปิดตัวนี้ก่อน นะครับ ไปเปิดตัวนี้ก่อน จากนั้นก็มาที่ ตัว template เนี่ยนี่นะฮะ นี่นะครับ จากนั้นก็กด Open ขึ้นมานะครับพอกด Open ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะฮะตัวที่เราจะมาเซฟเขาเก็บนะฮะเปิดขึ้นมาใช่ไหมฮะ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ Save As ก่อน นะครับ มันก็จะเป็นการเซฟ template นี่นะฮะ น้องๆ เอาตัว template เนี่ยไปไว้ จะเซฟทับลงตรงนี้ก็ได้นะ อย่างเช่นเป็น my template อ่ะ เป็น my template นะฮะ template อ่ะ ผมก็จะใช้เป็น my template แล้วกัน นี่ครับ My template ขอเป็นตัวเลขดีกว่า my template นี่นะฮะ ใช้เป็น my template เดี๋ยวดูก่อนนะ ถูกไหม อันนี้เป็น ถูกต้องถูกต้องนะ อันนี้ใช้เป็น my template หนังสือของอาจารย์ภานุพงศ์นะ หนังสือของอาจารย์ภานุพงศ์เนี่ยมันจะอยู่ใน หน้าที่ 12 นะฮะ ในหน้าที่ 12 ก็คือ ขออนุญาตดูนิดนึง ในหน้าที่ 12 ตรงหัวข้อที่ 1 นะครับ ตรงหัวข้อที่ 1 เลย ที่นี่บอกว่าเข้าสู่โปรแกรมโดยดับเบิลคลิกที่โปรแกรม อันนี้มันเป็นโปรแกรม Revit 2016 นะครับ ไปที่ Drive C Program Data Autodesk Revit Template แล้วคลิกที่ ค้นหาไฟล์นะครับ default matic นี่แหละ คือไอ้ตัวนี้แหละนะครับ จากนั้นน้องๆก็เซฟเป็น my template หรือจะใช้เป็น architect template ก็ได้ นะครับ ในกรณีที่มันไม่มีนะ จากนั้นก็กดปุ่มเซฟไป นี่นะครับ กดปุ่มเซฟไป นะครับ ประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูใหม่ซูปปิดออกไปนะครับ ปิดออกไป ไปที่ new ครับ ในนี้มันยังจะไม่มีตัว my template ของเราใช่ไหม เราก็ไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ไปที่ตัวนี้นะฮะ ไปดูก่อน กด browse ไปนะฮะ แล้วไปที่ my template นี่ฮะ มันก็จะมี แล้วก็เปิดขึ้นมาเลย เปิด my template ขึ้นมานะครับ แล้วก็ open ไป โอเคไป คราวนี้ template ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ แต่เวลาเซฟงานนะครับ มันจะกลายเป็นการเซฟโปรเจกต์นะ ไม่ใช่ template แล้วนะฮะ template คือตั้งขึ้นมาแล้วนะครับผมประมาณนี้ และยังสามารถไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ Option นะครับ แล้วก็ file location นะครับผม มันจะมีอันเนี้ยน้องๆไปค้นหานะ ค้นหากดคำว่า add เนี่ยนะฮะ กดคำว่า add ปุ๊บ แล้วก็ไปกดที่ my template นะครับ กด open ขึ้นมา ตัว my template จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็กด set มันขึ้นไป กดดันมันขึ้นไปเนี่ยฮะ นี่ฮะ ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วกดโอเคไป แค่นี้นะฮะ จากนั้นไปที่ไฟล์ จะมาไฟล์ทำไมวะ ไปที่ปุ่มนี้ เออ นี่นะฮะ แล้วไปที่ new ใหม่ มันจะมีตัวนี้สอดแทรกอยู่อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือกรณีของการเปิดมาแล้วมันไม่มี template อะนะครับผมอยากให้น้องๆลองดูแบบนี้นะครับผมสรุป 2ช็อตนะ อันนี้ขั้นตอนที่ไม่มีในโปรแกรมนะครับ มันไม่มีในโปรแกรมนะครับ ก็ไปเปิดตัวนี้ไปดูตรงนี้ก่อน ไปเปิดดูตรงนี้ก่อนนี่นะฮะ เปิดขึ้นมาแล้วก็เขียนได้เลย คือกำลังจะบอกว่าตัว default template matrix เนี่ย อันนี้คืองาน architect นี่แหละ ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะเปิดเขาขึ้นมาแล้วเซฟเป็น architect template เผื่อกันลืมหรือ my template ให้น้องๆกด open นะครับ แล้วก็เข้ามาเปิดที่ตัว template พวกนี้นะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็เซฟแล้วก็เก็บไว้เนาะเดี๋ยวผมจะเอา template เนี่ยที่มีอยู่เนี่ย แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่มี my tem สำหรับใครที่อยากจะลองเอา template ไปเปิดดูเนาะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ใครที่รับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำวิดีโอในส่วนของตอนถัดไป สวัสดีครับ